สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆและคุณลูกค้านะคะ มาชมที่ดินนะคะ 3 ไร่ 2 งานนะคะ พร้อมบ้านยกพื้นใต้ถุนสูงนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านน่ารักบ้านสวยมากๆเลยค่ะ ทาสีขาวนะคะ โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ก็จะท่านเจ้าของก็จะปลูกปอเทืองไว้นะคะ ทุกคนดูสิ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วดูสิคะ เห็นวิวเขาสวยมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่ท่านเจ้าของบอกว่าจะปลูกปอเทือง ก่อนหน้านั้นก็คือทำนาไว้นะคะ พื้นที่สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูตรงบริเวณหน้าบ้านก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของท่านเจ้าของนะคะ ซึ่งก็จะปลูกมะม่วง ปลูกกล้วย ปลูกมะยงไว้นะคะ ทำระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อมรั้วด้วยคาวบอยนะคะ ข้างๆบริเวณก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ ถนนค่ะ หน้าบ้าน ไปถึงสุดนู่นเลยนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ 3 ไร่ 2 งานนะคะ ราคาขายนะคะ ท่านเจ้าของขายราคา 8 ล้านบาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะนัดชมพื้นที่โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ มีไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ ท่านเจ้าของจัดระบบบ้านไว้อย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้ก็ปลูกพืช ปลูกต้นไม้ ปลูกมะม่วงนะคะ มะยง กล้วย ไว้เต็มพื้นที่เลยนะคะ มีฝรั่งด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกด้วยนะคะกำลังถ่ายทำนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวต้องรีบๆถ่ายนิดนึงนะคะ ตรงนี้สวยมากๆ ทุกคนดูสิคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ หน้าบ้านมีปอเทืองสวยมากๆค่ะ เห็นวิวเขาสวยมากๆเลย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆ อากาศก็ดีนะคะ บ้านก็ท่านเจ้าของออกแบบได้อย่างแบบสวยงามมากเลยค่ะ เป็นบ้านยกพื้นนะคะ ใต้ถุนสูงทาสีขาวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณด้านในตัวบ้านกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน 3 ไร่ 2 งานนะคะ พื้นที่ปอเทืองก็เป็นของเรานะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้าของปอเทืองนี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ปลูก มะม่วง มะยง ต้นกล้วยไว้นะคะ มีระบบน้ำอย่างดีเลยนะคะ ท่านเจ้าของทำไว้นะคะ มีบ่อบาดาลเป็นของตนเองด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำประปาก็เข้าถึงได้นะคะ แต่ว่าท่านเจ้าของก็ขุดระบบน้ำเป็นระบบบาดาลของตัวเองไว้ใช้ด้วยนะคะ มะม่วงมีผลด้วย สวยสวยจริงๆเลยค่ะ ใครได้ที่แปลงนี้ไปนะคะ บอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ วิวเขาสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ อากาศก็เลยไม่ร้อนค่ะ แต่จริงๆท่านเจ้าของบอกว่าถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนก็ ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเป็นทุ่งนาเป็นทางของลมผ่าน อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ วิวภูเขาเห็นชัดเจนเลยค่ะ ยิ่งมีดอกปอเทืองอยู่ด้วยนะคะ ตัดกันกับภูเขาเลยค่ะ คุณกรณ์ท่านเจ้าของนะคะ ปลูกไว้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ Taew อยู่กลางทุ่งปอเทืองนะคะ ไม่อยากออกจากทุ่งปอเทืองเลยค่ะ ทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ มองเข้าไปนะคะ ก็เห็นหน้าบ้าน เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยววนให้ดูรอบๆนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ 3 ไร่ 2 งานค่ะ ราคาขายนะคะ ท่านเจ้าของขายราคา 8 ล้านบาทค่ะ ค่าโอนค่าภาษีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ 8 ล้านนะคะ ท่านเจ้าของเป็นผู้ออกเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เรามาคุยต่อรองราคากันได้ค่ะ สวยมากๆ มุมนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยมากๆ Taew ไม่อยากออกจากแปลงปอเทืองนี้เลยค่ะ ทุกคน บอกเลยว่า สวยจริงๆ ไม่อยากออกจากแปลงนี้เลย อากาศก็ดีค่ะ เห็นวิวเขาชัดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมไปดูบริเวณภายในบ้านกันนะคะ ตรงนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็จะมีรั้วอยู่นะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านข้างตรงนู้นนะคะที่เป็นรั้วคาวบอยนะคะ ก็จะเป็นของท่านเจ้าของนะคะ รวมทั้งหมด 3 ไร่ค่ะ 3 ไร่ 2 งานนะคะ ท่านเจ้าของขายในราคา 8 ล้านบาทค่ะ วิวเขาสวยๆเลยนะคะ ตัดกับทุ่งปอเทืองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านจะมีบ่อน้ำนะคะ ซึ่งบ่อน้ำนี้นะคะจะเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ มีน้ำนะคะตลอดปีเลยค่ะ ภายในบริเวณบ้านนะคะ ก็ตกแต่งไว้อย่างดีนะคะ สวยงามเลยค่ะ บ้านจะเป็นลักษณะใต้ถุนสูงนะคะ ทาสีขาวค่ะ สระจะเป็นรูปหัวใจนะคะ บ่อน้ำหน้าบ้าน เสียงนกธรรมชาติมากๆเลยค่ะ บ่อน้ำหน้าบ้านนะคะ จะเป็นรูปหัวใจค่ะ มุมนี้ก็เห็นวิวเขาชัดมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านข้างนะคะก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ท่านเจ้าของก็จะปลูกไผ่ไว้นะคะ ตามรั้วรอบของขอบแปลงนะคะ ตรงนี้คือบริเวณใต้ถุนบ้านนะคะ ใต้ถุนบ้านโล่งนะคะ สะอาด ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ หน้าบ้านนะคะ มองเห็นวิวเขาชัดเจนเลยค่ะ ว่าไงครับ ลูกนอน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 ซะนะครับ นอนซะลูก นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวบ้านกันนะคะ มีชิงช้าด้วยนะคะ น่ารักน่ารัก ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ อยู่ฝั่งขวานะคะ ท่านเจ้าของก็ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกไว้หลายชนิดเลยนะคะ มีตะไคร้ มีข่านะคะ มีชะอม มีมะม่วงนะคะ มีไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ ระบบน้ำท่านเจ้าของก็ทำไว้อย่างดีเลยนะคะ มีระบบน้ำการรดน้ำด้วยนะคะ ต้นนั้นน่าจะเป็นต้นขี้เหล็กไหมคะ มองตรงนี้นะคะ เห็นวิวเขาสวยจริงๆเลยค่ะทุกคน พาไปชมด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ พื้นที่ก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ซึ่งพื้นที่นะคะจะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆตัว L ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะ มีเพื่อนบ้าน มีควายด้วย ยืนมองกันใหญ่เลย ว่าไงครับ ยืนมองกันใหญ่เลยค่ะ วันนี้นะคะที่เข้ามาถ่ายทำลมเย็นมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีขนุนนะคะ มีมะยง แล้วก็จะมีกอไผ่ตามขอบรั้วเลยนะคะ ท่านเจ้าของปลูกไว้ค่ะ ระบบน้ำท่านเจ้าของก็ต่อไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ใต้ถุนบ้านนะคะ โปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ ลมเย็นสบายเลยนะคะ ลมพัดผ่านใต้ถุนนะคะ นั่งเล่นนอนเล่นที่ใต้ถุนบ้านบอกเลยว่า เย็นสบายมากๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านจะมี2สเต็ปนะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านบนกันนะคะ ให้ชมวิวที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ เรามองเห็นวิวเขาสวยงามชัดเจนมากๆเลยค่ะ พื้นที่โดยรวมและบ้านหลังนี้นะคะ ท่านเจ้าของดูแลระบบทุกอย่างนะคะ ไว้อย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะคะ หรือว่าระบบไฟนะคะ ส่วนในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะ ท่านเจ้าของจัดวางแต่ละจุดในการปลูกต้นไม้ไว้อย่างดีเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ มองดูแล้วสวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวบ้านก็เป็นบ้านที่ออกแบบอย่างมีสไตล์ค่ะ เป็นบ้านไม้สีขาว บ้านไม้จริงนะคะ ทาสีขาวค่ะ ยกพื้นมีใต้ถุนนะคะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ แล้วก็หน้าบ้านก็ยังมีระเบียงที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาได้อย่างชัดเจนได้เลยค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ ก็ตกแต่งอย่างสวยงาม ติดไฟอย่างสวยหรู ดูมีสไตล์มากๆเลยนะคะ มี2ห้องนอน 2ห้องน้ำนะคะ บ้านนะคะ เวลาเปิดไฟตอนกลางคืนสวยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ช่วงที่เป็นหน้าฝนหรือหน้าหนาวนะคะ บ้านก็จะมีหมอกให้ดูนะคะ ตอนเช้าๆนั่งจิบกาแฟที่ระเบียงหน้าบ้าน มีหมอกให้ดูให้ชม สวยงามจริงๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านสวนนะคะ 3 ไร่ 2 งานนะคะ พร้อมบ้านยกพื้นใต้ถุนสูงอีกหนึ่งหลังนะคะ ออกแบบบ้านอย่างมีสไตล์เลยนะคะ น่ารักนะคะ ทาสีขาว ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะนัดชมพื้นที่โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 Taew นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ 3 ไร่ 2 งานค่ะ ราคาขายนะคะ ท่านเจ้าของขายราคา 8 ล้านบาทค่ะ สนใจสอบถามนัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ ชอบจริง รักจริง เรามาคุยต่อรองกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ วิวเขาสวยงามมากค่ะ บรรยากาศดีนะคะ 3 ไร่ 2 งานนะคะ พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังค่ะ ราคา 8 ล้านบาทค่ะ สนใจสอบถามนัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 Taew ค่ะ ที่ดินสวยนครนายกบาย Taew ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ